ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะระดับชั้นม.5 กับคุณครูหนึ่งนะคะ เนื้อหาของเราก็จะเป็นเรื่องการหาตัวกลางเลขคณิตนะคะ อันดับแรกก็จะมาดูกรณีที่1นะคะกรณีที่1ก็คือมีตัวกลางเลขคณิต1พจน์นะคะ ท่านครูให้ลำดับเลขคณิตก็คือ a x แล้วก็ b นะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลางหรือพจน์ที่อยู่ตรงกลางก็คือ x ใช่ไหมคะ ง่ายมากเลย การหาค่า x นะคะหรือตัวกลางก็มีค่าเท่ากับ a บวก b ส่วนด้วย2โอเคเนาะง่ายไหมคะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่นจงหาตัวกลางระหว่าง 4 กับ 6 อันดับแรกนักเรียนมาฝึกเขียนลำดับก่อนเนาะจะได้เข้าใจลำดับก็จะเป็น 4 x 6 แบบนี้นะคะแล้วเราจะหาอะไรคะเราจะหาค่าของ x x ก็จะมีค่าเท่ากับ a a ก็คือพจน์หน้านั่นเองพจน์แรกคืออะไรคะ x บวกเขียนสูตรก่อนเนาะหาร2 a ก็จะได้เป็น4บวก6ส่วน2เท่ากับ10หาร2ก็ได้5ดังนั้นตอบนะคะ ตัวกลาง ของ ลำดับ นี้คือ5ตอบ เรียบร้อยนะคะ อันนี้แบบที่1ง่ายๆนักเรียนน่าจะทำได้ค่ะต่อไปไปดูกรณีที่2นะคะ สำหรับกรณีที่2นั้น นะคะก็จะเป็นกรณีตัวกลางเลขคณิตมีอยู่ด้วยกัน k พจน์นะคะ k พจน์เป็นยังไงไปดูเลยนะคะถ้าเกิดลำดับเลขคณิตคุณครูให้มาประกอบไปด้วย a แล้วก็จะมี x 1 x 2 x 3 x 4นะคะและพจน์สุดท้ายคือ b นะคะนักเรียนดูค่ะตรงที่ครูไฮไลท์สีเขียวนั้นมันมีอยู่ด้วยกัน4พจน์นะคะหรือ k พจน์นั่นเองมีกี่พจน์แล้วก็นับเอานะคะ อันดับนี้เราจะต้องมาหา ผลต่างร่วมนะคะหรือ d สูตรของเขาก็คือ b ลบ a ส่วนด้วย k บวก1นะคะ บอกไปแล้วว่า a คือพจน์แรก b คือพจน์ หลังสุดแล้ว k คือจำนวนพจน์ที่อยู่ตรงกลางนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ โจทย์สั่งว่า จงหาตัวกลางเลขคณิต5จำนวนระหว่าง2กับ32นะคะเราก็มาเขียนลำดับนะคะอันดับแรกนักเรียนมาฝึกเขียนลำดับกันก่อน ลำดับประกอบไปด้วย2มีตัวกลางกี่ตัวนะกี่จำนวน5จำนวนก็จะเป็น x 1 x 2 x 3 x 4 x 5ครบแล้วค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย 32 นี่คือลำดับที่มีตัวกลางเลขคณิต 5 จำนวนนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาพิจารณากันนะคะว่า A คืออะไรคะ A คือ 2 B คืออะไรคะ B คือ 32 K คือจำนวนพจน์ก็คือ 5 พจน์นะคะ ตามสูตรเลย ทีนี้เรามาหาผลต่างร่วมหรือ D นะคะ D ก็จะมีค่าเท่ากับ 32 ลบ 2 ส่วนด้วย K K คือเท่าไหร่คะ K คือ 5 บวก 1 โอเคค่ะ ก็จะคือ 30 นะคะ ส่วนด้วย 6 มีผลลัพธ์ก็คือ 5 นะคะ เมื่อเราได้ผลต่างร่วมคือ 5 ทีนี้เราก็มาใช้สูตรคล้ายๆเรื่องเกี่ยวกับการหา4พจน์แรก 5 พจน์แรกนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ถ้าเราได้ผลต่างร่วมแล้วเราจะมาทำยังไงคะ อันดับที่ 1 เราจะหาค่าตัวกลางมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ 5 ตัวมาเขียนรอเลยค่ะ x 1 x 2 x 3 x 4 x 5พจน์แรกของเราคือเลขอะไรคะ คือเลข 2 เราจะหา x 1 ก็เกิดจากการนำเอาพจน์แรกคือเลข 2 ไปบวกกับ d ใช่ไหมคะ บวกไปเรื่อยๆ ก็คือ2บวก5นั่นเองเป็น 7รู้แล้ว ต่อไปหา x 2 ค่ะ ก็นำเลขที่ได้ในพจน์นี้ก็จะเป็นอะไรคะ 7 บวก d คือเราต้องบวก d ไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็จะเป็น 7 บวก 5 เท่ากับอะไรคะ 12 ต่อไปค่ะ ก็เป็น 12 บวก d ครูบวก 5 เลยนะ จะได้เร็วขึ้น 12 บวก 5 เป็น 17 ต่อไปค่ะ 17 บวกอีก 5 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 22 ต่อไปค่ะ 22 บวกอีก 5 ก็เป็นอะไรเอ่ย ก็เป็น 27 โอเคค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ตัวกลางเลขคณิต 5 ตัว สมมติเราทำเพลิน เผลอไปบวกเพิ่มอีก นี่เราลองคิดในใจสิคะ 27 เนี่ย เอาไปบวกเพิ่มอีก 27 เนี่ย เอาไปบวกเพิ่มอีก 5 มันก็คืออะไรคะ มันก็คือ 32 ตัวนี้นั่นเอง เห็นไหมคะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เขียนตอบค่ะ ตัวกลาง เลขคณิต ของ ลำดับ นี้ก็คือ เขาถามตัวกลางก็แต่ตัวกลางมาตอบนะคะคือ7 12 17 22และ27คือตัวกลางของลำดับนี้ เรียบร้อยหวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะสวัสดีค่ะ